สวัสดีครับ พบกับบ่าวไซเนาะ วันนี้บ่าวไซจะมาพูดถึงกองหลอนบ้านเนาะ ชอบรีดไถคนที่ว่ามาเที่ยวที่ลาวเนาะ หรือว่าต่างชาติ หรือว่าคนไทย หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนาะ แต่บ่าวไซจะมาพูดถึงเรื่องที่บ่าวไซเคยทำงานกับพี่คนนึง คนไทยเนาะ แต่เขาได้เมียคนลาวเนาะ จะมาพูดถึงเนาะ เขาก็ไม่เคยมาประเทศลาวเนาะ แต่เขาก็มีลูกสามคนเนาะ กับแฟนคนลาวเนาะ ปัจจุบันนี้เขาก็ยังอยู่กับแฟนคนลาวนะ ที่บ่าวไซได้ถามเขาเนาะ บ่าวไซก็ถามไปว่า พี่เคยไปประเทศลาวไหม ไม่เคยเนาะ บ่าวไซก็ถามไปแรกๆ ไม่เคยเนาะ ก็เขาบอกว่าสงกรานต์น่าจะไป เขาบอกว่าเนาะ ที่ผ่านมาที่ว่าบ่าวไซเคยถามเขา สงกรานต์น่าจะไปเนาะ จักอาทิตย์หนึ่ง เขาก็บอกไปเนาะ แต่ก็เขาก็ขึ้นรถกับแฟนเขากับลูกนั่นแหละ ที่หมอชิตมาลงที่มุกดาหาร หรือว่า ตม. มุกดาหาร แล้วก็ข้ามมาสะหวันนะเขตเนาะ บ้านแฟนเขาไม่รู้ว่าอยู่บ้านอะไรเนาะ แต่อยู่สะหวันเนาะ เขาก็มาปึ๊บปึ๊บ ข้าม ทำมาถูกต้องหมดแหละ พาสปอร์ตถูกต้อง มาถึงมุกดาหารก็ประทับตรามา ตม. สะหวันก็ประทับตราเนาะ ที่เขาเล่ามานะ มาถึงนี่แหละ สะหวันก็ผ่าน ตม. ก็ผ่านเรียบร้อยเนาะ เพราะว่ามาถูกต้องหมด ตามบัตรท่องเที่ยวมาเนาะ พาสปอร์ต มาถึงปึ๊บปึ๊บ ขี่รถสองแถวนี่แหละ แถวสะหวันหรือว่าคิวรถ มาถึงบ้านแฟนสักพักเนาะ นั่งไม่ถึง 20 นาที เขาบอก <laughs> นั่งไม่ถึง 20 นาที แต่มีเจ้าหน้าที่หรือว่ากองหลอนบ้านนี่แหละ ทุกคน ที่เด็ดเนาะ คือกองหลอนบ้านเนาะ เพราะเราผ่านตำรวจ ตม. มาเรียบร้อย ทำถูกต้องหมดแล้ว แต่มาเจอด่านกองหลอนในหมู่บ้านทุกคนนี่แหละ ที่ขึ้นโชว์หน้านี่แหละเนาะ มาเจอกองหลอน เขาก็ถามนะ แกเห็นพี่เขาบอกว่าเขาถามนะ มาถูกต้องไหม อย่างนั้นอย่างนี้เนาะ เขาก็เอาพาสปอร์ตโชว์ให้ดูว่ามาถูกต้องเรียบร้อยเนาะ แต่ทางกองหลอนบ้านไม่ยอมเนาะ ไม่ยอม บอกว่านอนข้างบ้าน นอนอยู่บ้านแม่ยายไม่ได้เนาะ ต้องไปเช่าที่โรงแรมถึงจะอยู่ได้เนาะ อ้าว นี่แหละปัญหาใหญ่บัดนี้ โอ้ เขาก็กลัวแล้วเนาะ เขาไม่เคยไป เขาก็กลัวอำนาจของกองหลอนนี่แหละ กลัวโดนจับโดนอะไรเนาะ เพราะว่าเขาไม่เคยไปทีแรกเนาะ แฟนบอกว่าไม่มีอะไรเนาะ กลับไปก็ปกติ เพราะว่าทำถูกต้องหมดเนาะ ใครๆ เขาก็ไม่กลัวนะ อย่างเราไปประเทศไทยถ้าทำถูกต้อง ใครล่ะจะกล้าจับเราเนาะ ถือว่าไม่มีสิทธิ์นะ เพราะว่าประทับตราหรือว่า ตม. เรียบร้อย พาสปอร์ตเรามีครบ ถือว่าประเทศไทยนะไม่กล้าจับเนาะ แต่พี่เขาน่ะเป็นคนไทย แต่เจอกองหลอนถามไปถามมาเขาก็กลัวเนาะ เพราะว่าเขาไม่เคยเจอแบบนี้ไง มาอย่างมาดใหญ่และกองหลอนเนาะ อย่างท่าทาง โอ้โห อย่างเป็นนายพลมาเนาะ บอกว่าอยู่ไม่ได้นะ เนาะ เขาก็ โอ้ ห้องเช่าจากบ้านแฟนเขาก็ 40-50 กิโล เอ้า ใครจะไปอยู่ได้คนเดียวเนาะ ไม่มีลูกไม่มีเมียไปอยู่ด้วยเนาะ เขาก็กลัวแล้ว เอ้า เนาะทุกคน ถ้าอยากจะอยู่ต้องเสียตังค์เนาะ ที่เขาเล่ามานะ ที่บ่าวไช ที่พี่เขาเล่ามา ต้องเสียตังค์นะ ต้องปรับไหม ประมาณนี้นะ ต้องเสียค่าปรับไหมเนาะ เขาก็ โอ้ เขาก็ อ้าว โดนแล้ว เขาบอกคิดในใจนะ เขาว่าโดนแล้ว คิดที่ในใจเขาก็ว่า โอ้ โดน โดนเนาะ เพราะว่าทำถูกต้อง แต่มาเจอด่านหิน คือกองหลอนบ้านเนาะ สุดท้ายก็ต้องให้เขา เราบอก 1,500 เนาะ ทีแรกเขาจะได้ 2,000 นะ แต่ขอเขาเหลือ 1,500 เนาะ โอ้โห ตั้งแต่วันนั้นนะ เขาบอกว่าไม่มาเลยบ้านยาย ไม่มาเที่ยวประเทศลาวเลยตั้งแต่ เขาบอกว่า โอ้โห ไม่น่าประเทศที่ไม่เจริญเขาทำกันแบบนี้เขาเนาะ เพราะว่าเขาทำถูกต้องหมด แต่มาเจอด่านหินคือกองหลอนเนาะ ทุกคนเนาะ ชอบรีดไถ คนไทยเนี่ย คนไทยมาส่วนใหญ่จะชอบโดนนะ พูดถึงนะ ชอบโดนคนละ 1,000 3,000 5,000 ก็มีเนาะ ไม่ให้ก็ไม่ยอม คือทหารนี่แหละ ไม่ใช่ กองหลอนบ้านนี่แหละเนาะ สำคัญที่สุดคือบ่าวไซขึ้นโชว์หน้า นี่ข้างๆ บ่าวไซเนาะ นี่แหละที่ชอบรีดไถเอาเงิน พูดง่ายๆ ได้ 1,000 2,000 บาท โอ้ เยอะนะ สำหรับเงินพัน เดี๋ยวนี้ 1,000 บาทตกกับ 600,000 กีบนะ 650,000 670,000 แล้วนะ ตอนนี้นะ เงินกีบเนาะ แต่เขาก็ต้องยอมให้ เพราะว่าเขากลัวเนาะ เขาไม่อยากเถียง เพราะว่าไม่ใช่ประเทศเขาเนาะ เขาก็กลัวเนาะ เพราะว่าทำถูกต้องหมด แต่มาเจออย่างกองหลอนพูดไม่รู้เรื่องเนาะ อำนาจอย่างเดียวเนาะ แต่ข่มขู่อย่างงั้นไม่ให้ก็ไปเช่าห้องอยู่เนาะ ไม่ให้อยู่ในหมู่บ้าน จนเขาก็ โอ้โห ขนาดนี้เลยเจ้าหน้าที่กฎหมายบ้านเมืองของประเทศลาวเนาะ โอ้โห จำเป็นเขาก็ต้องให้ 1,500 เนาะ ตอนแรกก็ 2,000 นี่แหละ ติดต่อรองได้ 1,500 เนาะ พอได้แล้วก็ โอ้โห พูดดีอย่างชัดเจนเนาะ ไม่เป็นไรเนาะ เขาก็บอกมาอย่างนั้นนะ เดี๋ยวคุ้มครองเองในหมู่บ้าน ไม่มีปัญหาเนาะ โอ้โห พอได้ตังค์เขาแล้วพูดดีๆ เนาะ ตั้งแต่วันนั้นเขาก็ โอ้ ไม่มาหาบ้านแม่ยายเลย เมียชวน ไปกลับบ้านไหม ไปเยี่ยมแม่ยายไหม ปีหนึ่ง 2 ปี กลับมาทีหนึ่ง เขาไม่มาเลย เขาไม่มา เหมือนเขาแบบเขาเบื่อเจ้าหน้าที่เนาะ กองหลอนนี่แหละ เขาเบื่อกองหลอนนี่แหละ อาจจะเขาไม่มาเนาะ เพราะว่าผ่าน ตม. มาแบบถูกต้องเนาะ ขี่รถสองแถวมาถึงบ้าน นั่งไม่ถึง 20 นาที โอ้โห เจ้าหน้าที่ใส่ชุดเต็มที่ นึกว่ายศนายพันนายพลมา สุดท้ายเป็นกองหลอนบ้านเนาะ โอ้โห เขาก็ไม่คิดว่า นึกว่าเขาจะมายินดีกับคนไทยที่ว่ามาเที่ยวไทยแม่ยาย นึกว่าเขาจะมาถามไถ่ว่าอย่างนั้นอย่างนี้ สบายดีไหมครับ อย่างนั้นเนาะ เป็นไงบ้างประเทศไทยเจริญไหม นึกว่าเขาจะมาถามอย่างนี้แกเนาะว่า แต่สุดท้ายไม่ใช่ มาถามโดยตรงเนี่ย มาถูกต้องไหม เขาก็กางพาสปอร์ตให้ดูนี่แหละ ก็ดูก็หรือเป็นหรือไม่เป็นก็ไม่รู้เนาะว่าถ้าถูกต้องก็อยู่ไม่ได้นะ ในหมู่บ้านต้องเช่าห้องอยู่เนาะ หรือว่าบ้านพัก ประเทศลาวจะเรียกบ้านพักเนาะ แต่ส่วนไทยจะเรียกโรงแรมเนาะ แต่ถ้าอยากจะนอนบ้านก็ต้องเสียตังค์นะ ค่าปรับไหมว่าซั่น ป๊าดโธ่ เขาก็ตกใจแล้วเนาะ เขากลัว เพราะว่าเขาไม่เคยเจอแบบนี้เหตุการณ์เนาะ เขาก็นึกอยู่แล้วว่าถ้าไปประเทศลาวเนี่ยต้องโดนอะไรบ้างเนาะ เขาก็คิดอยู่แล้วแหละ <laughs> ไม่คิดว่าจะมาเจอกองหลอนบ้านแบบจะเอาเงินชอบรีดไถอย่างนี้เนาะ ตั้งแต่วันนั้นเขาไม่มาเหยียบประเทศลาวเลยเนาะ ที่ประสบการณ์ที่เขาเล่าให้บ่าวไซฟังเนาะ นี่บ่าวไซคือไม่ได้พูดทำเรื่องขึ้นมานะ แต่คนไทยที่บ่าวไซที่ในซอยเนาะ ที่ว่าเขาขับวิน แต่เขาสนิทกับบ่าวไซเนาะ หลังๆ มา เขาพูดหมดเปลือกเลยนะ เขาไม่อายเกรงใจ ตั้งแต่วันนั้นเขาไม่มาลาวอีกเลยเนาะ เพราะว่ากลัวหรือว่าเบื่อก็ไม่รู้เนาะ เพราะว่ากฎหมายที่ลาวไม่ชัดเจนเหมือนประเทศไทยเนาะ ทางประเทศไทยทำถูกต้องไป ไปทั่วประเทศไม่มีใครกล้าจับ จะไปนอนบ้านเพื่อนหรือว่าบ้านเจ้านายที่ก็ไม่มีใครกล้าจับ เพราะว่าเราทำถูกต้องหมดเนาะ แต่ประเทศลาวทำไมต้องแบบไม่เหมือนประเทศไทยเนาะ ทำถูกต้อง อยากมานอนบ้านยายหรือว่าบ้านเพื่อน แต่ก็โดนปรับรีดไถ เพราะอำนาจของกองหลอนที่เห่อว่าตัวเองมีสิทธิ์ถือปืนหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ นี่แหละความแตกต่างระหว่างสองประเทศไทยกับลาว แต่ไทยมาลาวชอบจะโดนบ่อย รีดไถละ 1,000 2,000 3,000 4,000 5,000 ก็แล้วแต่ใครจะโดนเนาะ นั่นแหละ มันมีความแตกต่างเนาะ อย่างเราไปไทยนี่ก็ไม่มีใครจะรีดไถเรานะ เพราะว่าเราทำถูกต้องหมด ประทับตาถูกต้องหมด เขาก็ไม่กล้าจับเราเนาะ โอ้ ผมอยากให้กองหลอนนะไปเที่ยวลาว โอ้ ไปเที่ยวไทยบ้าง จะได้รู้สึกว่าคนไทย เจ้าหน้าที่ไทย เขาจะทำเหมือนกองหลอน เหมือนตัวเองไหม เขาจะรีดไถเหมือนตัวเองไหมเนาะ อยากให้สัมผัสว่ากฎหมายประเทศไทยถ้าทำถูกต้องแบบถูกกฎหมายพาสปอร์ตไปนี่ จะมีไหม เขาจะกล้าจับไหม บ่าวไชกล้าพูดเลย ไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะจับเนาะ ที่ทำถูกต้อง ถ้าประเทศไทย ถ้าประเทศลาวนะ ส่วนใหญ่นะทำถูกต้องมาหมด แต่อยากรีดไถ อย่างน้อยก็เอาอะ ถ้าได้พูดเนี่ยต้องเอาอะ คนไทยก็ต้องยอมนะ เขาไม่อยากจะเถียงว่า เถียงไปก็ไม่มีประโยชน์เนาะ ประจำปีก็ต้องเสียตังค์เนาะ ยอมเสียตังค์ อย่างน้อยก็ 1,000 2,000 3,000 น่ะ ทุกคนเนาะ โอ้โห สุดยอด สวัสดีครับ